สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะเริ่มออนไลน์ตัวของ Shopee Food ก่อนนะครับ ในช่วง 7 โมงเช้านะครับ ใส่แมสนะครับ แล้วก็ใส่บลูทูธ นะครับ เอาไว้ โทรหาลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่ตัวของแล้วแต่ความชอบบางคนชอบฮูดตัวแบบนี้นะครับ ไอ้โม่ง นะครับแล้วแต่ความชอบเลยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นะครับใส่โม่งนะครับ เปลี่ยนชุด เราวิ่ง Shopee เราก็ต้องใส่ Shopee นะครับวันนี้ ใส่หมวกนะครับ กันน็อกให้เรียบร้อย พร้อม โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้ Shopee นะครับ เปิด on นะครับตัวของ แอป Shopee นะครับ ก็ทำการ on เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ 1 ชั่วโมงผ่านไป 7 โมงเช้าถึง 8 โมงนะครับไม่มีงานเด้งเลยนะครับ ตั้งแต่ รามอินทราซอย 3 ไปเติมน้ำมันปั๊มปตท. รามพหล 57 อเมซอนก็ไม่เด้งกลับรถมาวงเวียนบางเขน วิ่งต่อแยกเกษตร เมเจอร์รัชโยธินหายใจไม่ออกนะ ไปถึง แถวๆตึกลาสา ก็ยังไม่เด้ง เฮียก็เลยทำการกดโรบินฮูดซะเลยดีกว่า นะครับ สรุปแล้ว วันนี้วิ่งโรบินฮูดดีกว่า นะครับเพราะว่างานเด้งมาซอยปุ๊บติดเลยนะครับเลยต้องเปลี่ยนเสื้อนะครับเป็น โรบินฮูดนะครับ โอเควันนี้ กลับมาวิ่งโรบินฮูดดีกว่า หลังจาก on Shopee มา50 นาทีตั้งแต่ รามอินทราซอย 3เติมน้ำมันพหลโยธิน57เสร็จ เข้าห้องน้ำ กับรถวงเวียนบางเขน แยกเกษตร ล่าสุดมานี่ นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าว กูก็เข้าใจแล้วว่ามันยังไม่เปิดเซ็นทรัลอ่ะ แต่ไม่มีใครสั่งเลยอ่ะ พอเปิดโรบินเท่านั้นแหละโอ้โห เด้งกันทุก กระจายเลยลูกค้าโรบินบอกว่า คุณตี on โรบินหน่อยครับหิวข้าว กูเพลียกับมึงมาก Shopee พอเหอะปิดแอปแล้ว นะครับวันนี้ ไม่วิ่งแล้วกะว่าจะ มา on Shopee ซะหน่อยแต่ไม่เด้งให้กูเลยนะครับเราไปดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปรับงานโรบินฮูดก่อนนะครับตอนนี้ ลูกค้าโรบินฮูดหิวข้าว โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน พอกันทีนะครับ Shopee นะครับนี่ไปส่งพิบูลสงครามกลับมานี่โป่งกลับมา แยกรัชโยธินเลยเนี่ย แม่เจ้าลืมดูยอดจอจนลืมดูว่ามันขึ้น 2.5 กูก็กดหมดเลย ตัวเองอยู่นี่ปั๊ม เชล นะครับตรง SCB ไปรับนู่นบอมบาเช่โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับอยู่โซนติดน้ำใกล้ SCB บอมมาเช่ กำลังออกจากหมู่บ้าน อันนี้ก็รูดง่าย ก็ไม่รู้ว่า ง่ายเพราะอะไรง่ายเพราะงานหยาบหรือเปล่า <laughs> แหมรอให้ร้านหลับแล้ว อเมริกาโน่แถมฟรีก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไปรับงานกันดีกว่า กลับมาถิ่นตัวเองดีกว่านะครับ เพราะว่า <coughs> เมื่อกี้ไปกดแถวแจ้งวัฒนะมานะครับปากเกร็ดแม่งขึ้นเทศบาลปากเกร็ด ตำบลปากเกร็ด ซึ่งเทศบาลบางทีแม่งมีเทศบาลละหารอีก โอ้โห ตายตายกดผิดกดถูก นะครับก็เลยเนี่ย10 โมงแล้วก็มาแถวนี้นะครับ ได้งานคาเฟ่อเมซอนนะครับ สน.บางเขนโอเคเดี๋ยวไปรับงานครับ รับหน้าดีกว่าใกล้ๆซอย40งง ห้องเดี๋ยวก่อนนะร้านชื่ออะไรวะ เห็นไหมอะไรข้าวมันไก่เจ๊อ้วน
อะไรจ๊ะ
ขนมเทียน5 ลูกครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวหน้าปลา หน้าต่างๆหน้าปลา2
มาปลาสอง
ใช่ใช่
แล้วก็หมูเทียนชุดหนึ่ง
ใช่ครับ ต้องเอาชุดอันไหน ไหนก็ได้
นี่เลยมาหมดเลยทั้งสาม
ไม่ หมดเลยใช่ปะ
ใช่ ลูกออเดอร์ โอเค
ไงสุดยอดปะ ต้องถ่ายรูปด้วย อย่าหาว่าโดนหลอกเอา อะไรเนี่ยลูกตาลนมสด เดี๋ยวไปเอาลูกตาลนมสดก่อน เราเป็น คนถือ เลือกของ ลูกตาลนมสด2 อ่ะโรบินฮูด ร้อนชิบหายเดี๋ยวรอรับออเดอร์ก่อน โอเค โอ้ยก็จบนะครับวันนี้นะครับก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาวิ่งโรบินนะครับตั้งแต่8 โมงเนาะ ตอนเช้าลอง on Shopee ไป1 ชั่วโมงก็ไม่มีงานเด้ง นะครับก็ตั้งแต่วิ่งโรบินมาตั้งแต่เช้าก็ทั้งหมด17 รอบครับยกเลิกไป2 งานนะครับ ได้ยอดทั้งหมด 1,007 บาทนะครับเป็นยอดที่ไวมากนะครับ ก็ส่วนหนึ่งรถไม่ติดนะครับงานมีให้กด ก็ไม่ได้ถึงกับง่ายแต่ว่าก็มีนะครับ ส่วน Shopee นั้นกูหวังอะไรไม่ได้เลย <laughs> หวังอะไรไม่ได้เลยสงกรานต์ปีนี้ ปี้หวังไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะเราวิ่งไม่ได้ต่อเนื่องด้วยมั้งก็อาจจะมีส่วนนะ ก็นะครับในส่วน วันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ ก็อย่างมีเหตุการณ์หนึ่งร้านค้าเนี่ยไม่ปิดแอป โทรไปไม่รับสายแล้วจังหวะเราก็ไม่รู้แหละว่า มันมีขึ้นว่าเหมือนร้านรับแล้วเว้ยมันมีแบบเหมือนแบบพอเรากด คำว่าหมายเลขโทรศัพท์ใช่ปะแล้วมันก็แบบ เด้งเขาเหมือนร้านรับแล้วอะแล้วเราคิดว่าแม่งรับแล้วเว้ย ไปถึงหน้าร้านร้านแม่งปิดสรุปแล้วโทรหา call center โรบิน คือสถานะเราอะที่เขาดูในระบบอะคือเราร้านยังไม่ได้รับอ้าวชิบหายละไม่รู้ว่าถ้ามันเถอะ ก็ร้อนไม่ไหวหาที่จอดร่มๆแล้วก็แบบ โทรคุยนะครับเขาก็ให้ทาง ลูกค้ายกเลิกให้เนาะเคสนี้ ต้องระมัดระวังเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราเหมือนสมัยก่อนก็คือให้ลูกค้ายกเลิกเลยเนี่ยมีสิทธิ์ บางทีร้านอ่ะไม่ได้ปิดจริงใช่ป่ะ หรือบางทีลูกค้าร้องเรียนมาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ทำขั้นตอนตามขั้นตอนที่ทางบริษัทได้วางไว้เนี่ยเราอาจจะโดน แบนได้นะครับก็ยังไงถ้าร้านปิดไม่ปิดยังไงก็ต้องผ่าน call center ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ร้านข้าวมันไก่ วันนี้ไปรับมาตอนบ่าย ของน่าจะครบแหละแต่ลูกค้าน่าจะนับลูกค้าน่าจะคิดว่าติ๊กข้าวมันไก่ไป6ห่อแต่จริงๆมันมีแค่5แล้วเราก็ให้เขาจัดมาเนาะ เราก็มองแล้วมันก็5ห่อมันก็ครบนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ยพอ ส่งลูกค้าเสร็จลูกค้าโทรมา ลูกค้าบอกว่า เหมือนเขาดูรายการย้อนหลังไม่เป็นนะครับ เราก็บอกให้ลูกค้าว่าดูที่เท่าที่จำได้เนาะ ก็บางทีก็เคยสั่งส่วนมากเมียสั่ง ให้ลูกค้าลองติ๊กที่กล่องข้อความครับเสร็จแล้วถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ออเดอร์ไม่ครบเนี่ยลูกค้ารบกวนโทรหาร้านค้า ให้เขาโทรหาร้านค้าไม่รู้ว่าเฮียจะปัดให้เขาโทรหาร้านค้าก่อน เพราะเฮีย ดูมาแล้วว่ามันครบ ถูกไหม ให้เขาโทรหาร้านค้า นะครับพอเฮียกดได้งานใหม่ไปรับงานใหม่เสร็จ ก็โดยความที่ไม่รู้เป็นห่วงหรือตอแหล คือประมาณนี้แหละคือเราก็ต้องแบบคือทุกครั้งอะถ้ามีเคสปัญหาอย่างเงี้ยเฮียจะโทรกลับไปหาลูกค้าว่าลูกค้าครับ ได้ ติดต่อร้านได้ยังครับได้เบอร์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยติดปัญหาอะไรอีกไหม ส่วนมากแล้วลูกค้าก็จะติดต่อได้เสร็จแล้วก็ลูกค้าบอกอ๋อเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเราก็ทำให้เหมือนแบบเราเป็นห่วงเขาเขาก็บอกขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะเรียบร้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยคือเคสอย่างเงี้ยเราอะ อย่าทิ้งลูกค้าเพราะว่าถ้าแค่เราโทรไปกิ๊กเดียวเนี่ยลูกค้าก็มีความใจชื้นขึ้นมานิดนึงถูกปะอย่างน้อยไรเดอร์ก็ยังแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาอาจจะนับพลาดก็ได้หรือทางร้านอาจจะโอนเงินกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอันนี้ไม่รู้อันนี้เคสนี้ลูกค้าบอกว่า อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะจะโอเค วันนี้จบเป็นเท่านี้นะครับยอดวันที่15 เมษายนนะครับวิ่ง Shopee ไม่เป็นไปตามเป้า แต่วิ่งโรบินก็เกินคาดนะครับโอเค วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ